พระตถาคตผู้เสมอด้วยพระพุทธเจ้าทั้งหลายอยู่ห่างไกลจากบุคคลผู้ไม่เสมอทั้งหลายเป็นผู้มีปัญญาไม่มีที่สุด ผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่ฉาบทาแล้วในโลกนี้หรือในโลกอื่นย่อมควรเครื่องบูชา พระองค์นี้เสมอด้วยพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ถามว่าเสมอด้วยอะไรบ้างเสมอด้วยการตรัสรู้นะพระพุทธเจ้าองค์ก่อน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 เนี่ยตรัสรู้สิ่งใดพระพุทธเจ้าองค์เราก็ตรัสรู้อย่างนั้นแต่สิ่งที่ไม่เสมอกันก็เหมือนกันมีนะเช่นอายุเนี่ยไม่เท่ากัน พระวิปัสสีอาจจะหลายหมื่นปีอย่างเงี้ยพระองค์ก็ไม่ถึง100 ปีอย่างเงี้ยนะ80 ปีอย่างเงี้ยนะอันอายุก็แตกต่างกันตระกูลก็แตกต่างกันนะ พระพุทธเจ้าบางองค์ก็ตระกูลพราหมณ์บางองค์ก็ตระกูลกษัตริย์ รัศมีก็ไม่เท่ากันเนี่ยนะรัศมีเนี่ยนะ อย่างพระพุทธเจ้าของเราก็1 วาเป็นปกติ พระพุทธเจ้าบางองค์เนี่ยนะ ไม่ต้องใช้แสงสว่างของดวงอาทิตย์เลยอย่างพระพุทธเจ้าพระนามว่ามังคละเนี่ยนะ รัศมีของพระองค์เนี่ยกลบตลอดเลย เนี่ยนะเหมือนกับไม่มีกลางวันกลางคืนเนี่ยนะเพราะมันสว่างตลอดเลย สังเกตจากเสียงนกจึงจะรู้ว่าตอนนี้กลางคืนหรือตอนนี้กลางวันเอาเขาว่างั้น อันพระองค์นี้ เสมอกับพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆทั้งหมดเลยด้วยอำนาจการตรัสรู้ด้วยอำนาจศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะคุณธรรมในความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีแตกต่างกับพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆเลย